ฉันข้าวดีขึ้น2 วันแล้ว ดีขึ้นเยอะเหมือนกัน กำลังขึ้น ทำงานสำคัญ ไม่ใหญ่ไม่โตอะไรแต่สำคัญ ไม่ใช่ช่างอาชีพ แรงกดดันมีธรรมดา แรงกดดันมี ทุกอย่างอะทุกแห่งในที่ทำงานมีไหมมี ในวัดมีไหมมี ในบ้านในอะไรต่างๆนานามีหมดแรงกดดันกัน แขวะคนนู้น แซวคนนี้ ตำหนินู้นตำหนินี่ไป ขันติ ผู้ใดอดทนได้ ใจมันจะแข็งแกร่งขึ้น อดทนเฉยๆ ก็เก่งขึ้นแล้ว อดทนด้วยปัญญาไตร่ตรองเหตุผล ไตร่ตรองได้แล้วปล่อยใครจะว่าอะไรช่าง ไตร่ตรองดีแล้วปล่อย ช่าง เราจะทำเอา ทั้งภายนอกภายในของเรา อดทนเฉยๆมันก็เก่งแล้วนะแต่มันมีข้อพอถึงที่สุดมันแล้วมันก็สู้ไม่ไหว เหมือนสมาธิอะ สมาธิเฉยๆพอถึงที่สุดแล้วสู้ไม่ไหวหรอก ถึงต้องมีปัญญาด้วย ปัญญาไตร่ตรอง ใคร่ครวญเรื่องนั้นเรื่องนี้พินิจพิจารณาไป เป็นตัวรักษาทุกสิ่งทุกอย่าง รักษาความสงบรักษาสมาธิ รักษาขันติ ปัญญามีกำลังมากเท่าไหร่ไอ้สิ่งเหล่านี้ยิ่งสบาย สมาธิก็ไม่ต้องรักษาแล้วปล่อยทิ้งไปเฉยเลย ขันติไม่ต้องอะไรกับมันแล้ว ปล่อยมันเป็นไป เสร็จยัง พอยัง เอาอีกหน่อยนะ เข้าท่าดีเว้ย อะไรนะจำได้อยู่ เขาแต่งกลอนนั่นน่ะ ประยูรจันยาวงศ์ แต่งกลอนเรื่องระเด่นลันไดอะไรเนี่ยแหละ อยู่ปราสาทเสาคอดยอดด้วน กำแพงแก้วแล้วล้วนด้วยเลียวหนาม ฝูงทหารหอนเห่าเฝ้างวงยาม คอยปราบปรามปัจจามิตร ที่คิดร้าย เนี่ยฝูงทหาร หอนเห่า ระเด่นลันได แกก็เก่งแกนะประยูรจันยาวงศ์เขียน การ์ตูน เอาไอ้สิ่งเหล่านี้ไอ้เรื่องที่เขามีอยู่แล้วมาแต่งเป็นกลอนเป็นอะไร ตลกตลก ความอดทนก็ตามความอะไรต่างๆนานาก็ตาม ฝึกเรื่อยฝึกเรื่อยฝึกเรื่อยเหมือนเราเรียนหนังสือ2 1 2 2 2 4 2 พอตอนทำไปทำมาไม่ต้องแล้วเนี่ยอยู่ในหัวแล้ว1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4ไม่ต้องแล้วเนี่ย มันท่องท่องท่องขึ้นไปจนขึ้นใจ เหล่านี้เหมือนกัน อดทนหนุนหลังสติปัญญา เบิกทางไปเรื่อย จนไม่ต้องใช้ละความอดทนมันเป็นเอง เนี่ยมันเหมือนกับกอไก่ขอไข่ 1 2 3 4ทำไปทำมามันเป็นเอง ปัญญาบุกเบิกไปเรื่อยไอ้นี่ตามหนุนไปเรื่อยเป็นเองแล้วมันรู้หน้าที่มัน ไป นี่เริ่มไอ้นี่ยังฮะ เริ่มหมั่นไส้มุ้งลวดยัง ฮะ นี่เห็นไปเห็นมาชักหมั่นไส้มันเว้ย เดี๋ยวได้ฆ่ากันอีกแล้ว ฆ่ามุ้งลวดทิ้งกันนะฮะ อย่าไปทำร้ายมันนะปล่อยมันอยู่นั่นแหละสงสารมัน ไปไป